สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดและภาษา PLAZA แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้หากระจายบ้าไม่ ไม่ใช่เลยนะ วันนี้นี่เขามีศัพท์ซ่ามาแรงมานำเสนอนะมาดามมดเขาเนี่ยฮะ คำคำนั้นก็คือคำว่า ฟาบุ ฟาบุ หมายความว่า เก๋ชิคฮิปเลิศถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ไปชมสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ ไม่ใช่หรอก รอเพื่อนอยู่ โอ้ยนัดที่ว่าจะไปเที่ยวไง นี่ไม่ได้รอแป๊บๆนะ รอมา300 วันแล้วนะ โอ้โห
รอมานานคิดถึงก็ยังไม่มา
มาแล้วมาแล้ว โทษนะที่มาช้า เธอก็รู้ฉันพิถีพิถันกับการแต่งตัว เฮ้ย เนิร์ดด้วยดีมาแล้วเหรอ โอ้โห ไอเรื่องมาสายก็ไม่อยากจะว่าหรอก แต่ว่า แต่งตัวอะไรอะฮะ ไม่ชิคเลยแต่งตัวอะไรอะเธอไม่ดูอะไรบ้างเธอดูฉันดิ เธอดูฉันเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่นะ เราไม่ได้เป็นคนที่ไม่ชิค ไม่เชื่อเธอดูดิ ไปหอยกา โนรุดีกาบาบกาบาบกาบาบ ฟาบูฟาบู โอ้โห เก๋ชิคฮิปเลอร์จริงๆด้วยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมสถานการณ์ต่อไปเลยค่ะ ฉันเป็นเซเลบ ขบขบ จริงๆแล้วอ่ะคำนิยามของเราก็คือ สวย แบนบอยสกอยเกิร์ล <laughs> อุ้ยไม่ มาดามมดเหรอ มาดามมด เคยดูนะมาดามมดเทเตอร์นางเอก100 ล้านเหรอ อุ๊ย น้องก็พูดเกินไปแล้วจ้า พี่ก็แค่ นางเอก300,000 ล้านล้าน US ดอลลาร์ประเทศไทย นั่นมันปาปารัสซี่นี่ ไม่ได้จะหนีนะ แต่ขอโพสท่าเพื่อลงหน้า gossip หน่อยละกัน โอ้โห ที่คาดผมเบอร์รี่สีทอง โอ้ย ฮะ กระเป๋าชาแนลไหนว้าย รองเท้าคริสเตียนลูบูแตง เดี๋ยวดิ โอ้โห สุดทาเร่ Oh my god
มาดามมดนะมาดามมดเป็นคนที่
ฟาบุฟาบุ
ฟาบุฟาบุ
โอ้โห นั่นเซเลบแถวไหนนะ <laughs> เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชม เก๋ชิคฮิปเลิศไหมล่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดแล้วพบกันได้ใหม่ทาง playchannel สวัสดีค่ะ